ทริปญี่ปุ่นค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นี่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ทริปญี่ปุ่นนะครับ
อย่า
ทริปญี่ปุ่นดีครับสนุกครับ
นี่ไปพักผ่อนเนาะหรือไปทำงานด้วย
ไปพักผ่อนครับแล้วก็ไปเจอแบบพวกศิลปินต่างๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้เราเป็นสายศิลปินอะไรไปแล้วเนาะเป็นแบบว่า สังคมนี้ละ
ผมไม่ได้สายศิลปิน <laughs> คือแค่รู้จักเขาเฉยๆครับ ครับไปตีซีเขาอยากรู้จักเขา
หรือจะมีอันใหม่อีกหรอจะ collab อีกหรอหรืออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีครับ ครับ
อนาคตไม่แน่
ใช่ครับเอาวันเก่าครับ
ส่วนมากจะเป็นอะไรศิลปินเกี่ยวกับงาน art หรือว่า
ครับไม่เป็นไรวะครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่โอ
โอเคเนาะ
อาสัญญาณอยู่สัญญาณอยู่ ยังไงเพราะศิลปิน
มือปั้งเลยตกใจ
มันดูเหมือนแบบ ยังไง ศิลปินที่เราไปหาคือเขาเป็นเกี่ยวกับงาน art หรือเป็น
ส่วนใหญ่เป็นงาน art ครับพวกว่าศิลปะพวกแบบว่าของเล่นนะครับที่เป็นงาน art ต่างๆ art toy อยู่ตรงกลาง
พี่โอไป พี่โอไปสุงสิงกับแล้วเราพี่ศิลปินเขาได้ไงแบบไปเจอไปรู้จักมักจีกับเขาอ่ะ
ไปสุงสิงกับเขานี่ก็คือ เหมือนแบบ เริ่มจากแบบรู้จักก่อนแบบไปกินข้าวก่อน
เออ
ค่อยๆตะล่อมค่อยๆตีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นแนวตีซีไป ค่อยๆเนียน
คือเราชอบด้วยครับด้วยพื้นฐานที่เราชอบด้วยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะแบบ เหมือนชอบอะไรที่เหมือนกันอะไรเงี้ยพวก art toy
แล้วพอไปครั้งนี้ได้ inspiration กลับมาอย่างไรบ้างที่รู้สึกว่าอยากจะทำรุ่น
โอ้โหก็คือได้ไปแบบว่าที่ที่เขาผลิตเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปโรงงานเขาไปที่ที่เขาเก็บของอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปดูแบบพวกงานของเขาในตั้งแต่ยุคแรกๆถึงยุคนี้อะไรเงี้ย
ต่อไป
มีคิดจะทำเป็นของตัวเองไหมพี่โอเป็นแบบ art toy เราแบบ
คิดนะครับคิดครับ
โดยเองโดยเฉพาะ
คิดอยู่ครับ
อ๋ออนาคตแสดงว่าอาจจะได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้ดูลาบูบูมาเร็วไปก่อน
อ่า
ดูไม่ได้แล้วความแพงมากเลย
เออ
ครับใช่ครับแพงนิดนึง
เออ
รู้สึกไงตกใจกับราคาที่มันขึ้นเร็วขนาดนั้นมากครับ
ตกใจมากครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆราคามันแค่เริ่มต้นแค่ 4,500
เออ
ตอนนี้
เราทำเยอะไหมเราทำเยอะไหมหรือเราทำน้อย
ทำมา50ตัวเอง
อ๋อ
โอมีไว้กี่ตัว
แต่มัน
พี่โอมีไว้กี่ตัว
ที่ผมเก็บเก็งกำไรใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ตอนนี้
ใช้คำ
เก็บไว้เป็นแบบ
เฮ้ยใช่
ที่ระลึกเป็นอะไร
คือใช้คำนี้ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับก็คือขายไปหมดแล้วมันไม่มีครับไม่อยู่กับตัวก็น้อยมากมีอยู่แค่ 2-3 ตัว
เออ
ตอนแรกโอ้คิดว่าตอนที่เปิดประมูลมาคิดว่าเอาเท่าไหร่แล้วหยุดพอเอาแค่สวยๆขำๆ
โอ้โหตอนถ้าประมูลนะครับตอนประมูลไปทำบุญคิดว่าแค่ได้สัก 200,000 นี่ 300,000 นี่ก็เยอะมากแล้วครับสำหรับของเล่นชิ้นนึง แต่อันนี้คือไปเยอะเลยครับ ไปไกลเกินเลย
ปิดที่เท่าไหร่
ตอนที่ประมูลตอนนั้น500,000 บาท ครับก็เอาไปช่วยน้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม
อันนี้คือรายได้ทั้งหมดพี่โอเอาไปทำการกุศลหมดเลย
ให้หมดเลยครับก็คือ ทางคนที่ประมูลก็คือโอนให้กับที่มูลนิธิเลย
อ๋อ
มูลนิธิก็ออกใบให้เลย
เห็นว่าจันจิประมูลก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไม่ได้ครับ
เข้าไปเมนว่าโอ้ก็ไม่มองคอมเมนต์เขาเลย
คือต้องบอกว่าเรามือใหม่หัดประมูลครับ
อ่าอ่า
แล้วเรามองไม่ทันไม่รู้ใครเป็นใครขึ้นมา
เออ แต่ว่าไม่เป็นการประมูลแบบไม่มีล็อบบี้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับก็คือ
ยุติธรรม
ยุติธรรมก็คือแบบตรงๆเลยบางที
เออ
เขาก็บอกว่ารีบรีบไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันเหมือนกระแสมันดีกว่านี้ครับ
เออ
แต่ผมบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยคือเรา แบบอยากทำก็ทำเลย
เออ
พอมันได้รับการตอบรับนี้เราคิดอยากจะทำเพิ่มไหมหรือว่า restock ใหม่หรือว่า
อืม
แต่จะผลิตอีกสัก1,000 ตัวแต่มันไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นแบบทำมาจำนวนแค่นี้เขาก็จะทำแค่นี้จริงๆครับเขาก็จะไม่ได้แบบว่า ทำเพิ่มนะอะไรเงี้ยเห็นมันขายดีอะไรเงี้ยไม่ได้
อืมไม่ได้
ไม่ได้
จำกัด
แล้วอย่างในอนาคตที่ต้องทำรุ่นต่อไปที่ไปดูมาแล้วว่าเอาสักเท่าไหร่ที่แบบว่าเป็นขายอย่าง
อืม
official เลยเป็นทางการ
แต่ผมชอบทำน้อยๆครับหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสให้ทำก็อยากทำให้มันน้อยๆเพราะว่า
มันดูมีมูลค่าเนาะ
มันเหมือนมันจะแบบ exclusive กว่าถ้าทำเยอะแบบ
เออ
คือเฟอร์เหรอ
ดูแบบ
เดี๋ยวคนนึกว่า
เยอะไปหน่อยมันเกลื่อนมันเกลื่อน
เดี๋ยวทุกคนมี
ถ้าไม่งั้นถ้าโอ้ทำน้อยๆโอ้มีแนะนำให้คนที่เขาสะสมแนวนี้ว่าเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการกดยังไงให้ทัน
เป็นใจ
โอ้โหก็จริงๆผมเป็นคน กดไม่ทันตลอดเลยนะแต่คือผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีคือแบบว่าคือเขาต้อง
เออ
ลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็คอยดูในเว็บเขาบางที
อ่า
สังเกตคนอื่นบางทีตื่นมา6 โมงเช้ามากด
อืม
อะไรเงี้ยครับตี 5อะไรเงี้ยครับเขาจะแล้วแต่เจ้าว่าเขาเปิดประมูลกี่โมงอะไรเงี้ย
มีใครแบบว่าสนิทกับเราแล้วแบบฝากให้เราประมูลของเราเองหรือว่า ซื้อของเราเอง
เอฟไว้ก่อน
ตอนส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่โอ
ไม่มีครับเพราะว่าเราให้ไม่ได้แล้วก็ให้ได้เท่าที่แบบ
โควต้าของเราก็มีจำกัดเหมือนกัน
โควต้าของเรามันมีจำกัดมันให้ทุกคนไม่ได้
เออ
ทริปญี่ปุ่นหลายคนแซวว่าต้องเป็นแบบว่าตากล้อง
เออเออกลับมาแล้ว
กลับมาที่นี่รอบ
ส่วนตัว
ใช่
บินกลับไปอีกรอบหนึ่งบิน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ลงสุวรรณภูมิแล้วกลับไปนาฬิตา
ไปอีกรอบ เออ กลับไปญี่ปุ่นแล้วติดตมบินกลับ
ตัวให้จันจี
อืม นี
ยังไง
่
ก็อ๋อก็ช่วยครับก็พยายามช่วยเขาถ่าย
เออ
ยากไหมยากไหม
คือ
เพราะเขาเป็นดาว TikTok เขาต้องมีหลายมุมแล้วมุมต้องได้อารมณ์
เออ
ยอมรับว่ายาก
มุมอินฟู
ทำไมอ่ะ
มันการถ่ายรูปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
แต่จริงๆพี่โอเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนี่
เรา
หลังกล้องเครื่องอะไรต่างๆออกมากกว่า
ชอบให้เขาถ่าย
เป็นยังไงบ้างเขาความที่เขาต้องการหลายๆมุมมันยังไงบ้าง
โอ้โหมันก็กล้องก็ต้องแบบวางแบบนี้ต้องระยะต้องเท่านี้ต้องงัดแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่งัดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ต้องมุมนี้เออ เออ อืม
แล้วก็ ไกลไปก็ไม่ดี
อ่าไกลไปก็ไม่ดี
ซ้ายไปก็ไม่ work
เออ
ขวาไปก็ไม่ได้
อ่า
อยู่ถ้าเหลือที่ข้างบนมากไม่ดี
เออ
เหลือข้างล่างมากไม่ได้
อ่า
อยากเห็นรูปนั้นแล้วนะว่ามันเป็นยังไงไอ้ที่มันมีองค์ประกอบเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยมีรูปเขาอย่างเดียว
เอออันนี้คือเป็นลักษณะของการบ่นหรือปลดทุกข์หรือยังไงอ๋อเล่าให้ฟังนะ
เล่า
มันถ่ายยาก
เออ
มันต้องใช้ skill
มีจิ๊กไหมมีจิ๊กไหม
แล้วเป็นยังไงแล้วไปพี่ก็แบบ มันแบบ
เออเวลาเราถ่ายให้ปุ๊บเขามีจิ๊กไหมแบบ อย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ยังไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้
มี
อ๋อเหรอ
ตลอด
แล้วเราทำไงอ่ะ
แล้วเรา
ผมถ่ายไม่ดี
แล้วเราทำไงพี่โอเอาได้ถ่ายใหม่เลยหรือยังไง
ผมก็พยายามแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้รูปที่ถ่าย
อ๋อ
ผมพยายามละกดหมดแล้วแล้วก็มุมตามที่เขาเนี่ยเขาไม่ใช้
อ้าวแต่โอ้เคยบอกว่าเขาสวยทุกมุมอยู่แล้วทำไมมันถึง ไม่ถูกใจเขา
ถูกใจเขา
อืม
มันมีมุมที่ต้องมันต้องเป็นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
มุมเฉพาะ
ใช่ เขาจะ พูดว่าไงอ่ะคือเขาจะมีที่มุมของเขาหรือว่า
อ่า
ปริมาตรของเขาในการ
อ่าอ่า โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
ตี
เคยศึกษาไหมถึงขั้นแบบ ไปเอาแบบเรียนถ่ายภาพจริงจังเลยอะไรเงี้ย
สวยของเรากับสวยของเขามันต้องแบบไหน
เออ มันจะต้องแบบไหนเฟรมไหนอะไรเงี้ย
ผมเอาเห็นว่ามีครบมีอะไรแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะใช่
พอแล้ว
แล้วเขาเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เหมือน
เออ
แต่ต้องยอมรับเขาถ่ายสวย
และอากาศร้อนที่ และอากาศร้อนที่ญี่ปุ่นมันมีผลเราสองคนมาเวลาถ่ายแล้วแบบไม่ได้สักทีไปเหอะ
เออ
มี
อืม
พอร้อนมาก
แค่ว่าทริปนี้คือร้อนเลยช่วงอากาศ
ใช่ สุดๆครับไม่เคยไปญี่ปุ่นตอนร้อนเลย
อืม
ได้นับไหมคะที่กดไปกี่รูป
เออ
อะไรล่ะ
ได้นับมาแบบ
กดไปกี่ลูก
ถ่ายให้จันจิไปกี่
อืม
โอ้โหเยอะครับเป็นหมื่น
ได้ใช้กี่ลูกได้ใช้กี่ลูก
โอ้
ไม่กี่ลูก10 ลูก
ใช้รูปแรก
ในไอจีจันจิก็คือฝีมือโอไหมคะเนี่ย
อันไหนครับ
ถ้าลงไอจีจันจิคือฝีมือโอไหมคะ
เออ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เอาเหรอ
ฝีมือเขาล้วนๆ
เออ
ครั้งหน้าถ้าต้องไปด้วยกันอีกมันจะต้องเตรียม skill ในการถ่ายรูปยังไง
เตรียมตากล้องไปเลย
เออแม้
ก็คือไปส่วนตัวเขาไปเลยเราไปนั่งรอในคาเฟ่
ผมไม่เดินเล่น
เพราะหลายคู่แก้ปัญหาด้วยการใช้ตากล้องจ้างตากล้องไปเลยจบ
ใช่แพงนิดนึงแต่ผมว่าอยู่
เออ
ให้อยู่กับเขา
กับเขาไปเลย
เออสบายใจแล้วด้วย
สบายใจ
เออแล้วทีนี้เขาบอกว่า จันจิคือแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้หรอพี่โอต้องคอยแบบประคับประคองต้องดูแลตลอด take care หรอ
ใช่อากาศร้อนเป็นลม
อ๋อเหรอเป็นลมเลย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรมันมี stroke หรืออะไรพี่โอ
มันไม่ถึงกับ heat stroke
อากาศมันร้อนไง
มันร้อนร้อนมากมันร้อนมาก
แล้วเขาเป็นลมเลย
เขาไม่เป็นลมเขาก็แบบว่าต้องค่อยๆอ่ะค่อยเดิน ต้องกินน้ำตลอดเดี๋ยวขาดน้ำอะไรเนี่ยพี่ผมพูดไปเรื่อยเลยนะ
อ๋อ เออ อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เอาดี
ไม่พี่โอเขาเป็นลมอ่ะก็คือเรื่องจริงไหมหรือว่า
ไม่เป็นลมเขาก็แค่เหมือนแบบ
แค่เพลีย
take care ใช่ take care
ๆอ๋อ
โอ้
โอเค
โอ้ที่เป็นแฟนที่กลับมาที่เราคุย
ใช่
เบียร์ก็ลูกส่งสิลูก
เพราะว่าคอลเล คชันโอถึงมือลิซ่าแล้วด้วย
เออ
เอ
ที่ลิซ่าถ่ายลง
อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออจริงๆมันรู้สึกไงบ้างที่แบบคอลเลคชันเรา มันเป็นคอลเลคชันบุญเนาะแล้วมันก็
ได้ครับ
ถึง มือลิซ่าเราด้วย วันนั้นเรามีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ลิซ่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับแบบว่ารู้ว่าน้องเขาชอบพวก art toy อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ดีใจที่น้องเขาชอบตัวที่เรา ของเราด้วย
เออ
แต่เห็นคุณแม่เขาก็เป็นแบบคนเก็บคอลเลคชัน
ใช่ครับแม่น่ารักมากแล้วแม่ก็เก็บของพวก art toy ด้วย
เออได้คุยกับแม่น้องว่าไง
แม่ก็มีลาบูบูของแม่เหมือนกัน
แม่ก็มีลาบูบู
แม่มีลาบูบู
เออก็เรียกว่ามันเป็นแบบว่า art toy ที่ฮิตไป ทุกคนละ
ครับก็ดีใจครับก็เป็นอะไรแล้วก็เรามีโอกาสได้ไปร่วมกับเขาด้วยก็ดีใจครับ
อ่า
อันนี้ราคาก็พุ่งไปอีกเลยไหม
อะไรนะ
ยังไม่
เอาละมั้งพอแล้วโอเคอ่ะพี่โอ insert จ้า